ฮัลโหลฮัลโหลฉันมาแล้วจ้าหนึ่งวันพันเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงในคลิปนี้เลยจ้ะย้อนไปเมื่อสองวันที่แล้วฉันไปถอยลาบูบูแต่มีแต่คนคอมเมนต์ว่าแม่มันไม่ใช่ลาบูบูนะมันคือตัวอะไรสักอย่างแกสรุปว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรอะ และฉันเนี่ยก่อนนอนก็ทำความสะอาดผิวหน้าด้วยสครับโสมทุกวันนะคะหน้าเลยไม่เป็นสิวเลยสักเม็ดเห็นไหมล่ะเพราะว่ามันทำความสะอาดผิวหน้านะคะสะอาดล้ำลึกมากนะคะลดสิวและการอุดตันผัดผิวหน้าไม่ลอกไม่แห้งไม่แดงไม่เป็นขุยนะคะแล้วก็ได้เวลานอนของฉันแล้วนะคะไอ้เจ้าชายเย็นเนี่ยก็ติดอีพ่อมากจะกระโดดข้ามไปหาอีพ่อค่ะนี่ความแบบมันขามากขาแม่งมีอยู่ครึ่งนิ้วปุ๊บตกลงไปค่ะแม่จ๋ามานั่งอึนมึนงงตรงนี้เลยว่าเออเฮ้ยเจ็บจังเลยอะไม่น่าเลยอะเฮ้ยไปต่อค่ะได้ไหมนะจอย แล้วก็ไม่วายค่ะปีนขึ้นมาอีกค่ะเพราะว่ามันรู้ว่าได้เวลานอนแล้วอันนี้คือที่ประจำของเขาเลยนะคะทุกคนจ๋าแล้วพอตื่นเช้ามานะคะวันนี้แหละหนึ่งวันผ่านเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยมีดราม่าเล็กๆด้วยนะ <laughs> อาจจะมีน้ำตานิดหน่อยนะคะฉันตื่นเช้ามาเนี่ยฉันก็มาทำความสะอาดผิวหน้าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโสมเนี่ยมันใช้เช้าก่อนนอนแทนโฟมล้างหน้าหน้าสะอาดมากลดสิวลดการอุดตันแล้วก็หน้านุ่มหน้าเด้งครั้งแรกสัมผัสได้เลยนะว่าหน้าเนียนมากๆทาครีมทาเซรั่มซึมเร็วคู่หูหน้าใสต่อเลยจ้าแต่ตอนนี้ไม่มีของแล้วของหมดยาวเลยมาอีกทีเดือนหน้าเลยตอนนี้ลูกค้าจะดึงผมกูอยู่แล้วค่ะบอกแม่ราหูจะอมหน้าหนูแล้วนะคะตอนนี้เมื่อไหร่ครีมหน้าใสแม่จะมาทักทีอดใจรออีกนิดหนึ่งใกล้แล้วค่ะลูกค้าแล้วก็ได้เวลาขึ้นไลฟ์สดขายของทำมาหาแรกค่ะเหตุการณ์แรกของเราแปดโมงเช้าเจอกันเป็นประจำทุกวันเวลาดีผีออกนะคะไลฟ์แม่ไปเลยสามจอจนตากูจะเขอยู่แล้วตอนนี้พอไลฟ์เสร็จนะคะก็พาเจ้าไข่มุกเนี่ยไปส่งที่บ้านพี่ชายค่ะพามันไปวิ่งเล่นในสวนให้มันหอบแดกกลับมาจะได้สลบสลายแต่บอกเลยว่าพลังไม่มีตกและก็เดินทางไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้ากันเลยจ้าทุกคนเราจะไปซื้อของใช้เข้าบ้านไปซื้อผ้าปูที่นอนนะคะแล้ววันนี้นะคะด้วยที่น้องสาวฉันนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่คลอดจากทวารนะคะแล้วก็เลี้ยงดูคู่กันมาเลยตอนโตค่ะแล้วก็แยกย้ายไปแต่งงานมีลูกมีผัวมีครอบครัวอุ้ยรวมจะสิบปีแล้วมั้งแกที่เราเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอกันเลยค่ะทุกคนจ้าวันนี้นางก็จะมาหาฉันฉันก็เลยจะมาซื้อของเนี่ยไปฝากลูกของนางแล้วก็ซื้อของให้นางด้วยนะคะระหว่างนี้นะคะก็ขอแวะนะคะเติมพลังให้ร่างกายโดยการกิน Nice to meet you ก่อนนะคะเพราะอีพ่อเนี่ยอยากกินมากๆเลยนะจ๊ะจัดไปเลยค่ะจริงๆอยากสั่งปูดองมากินนะแต่ว่ามันจานละพันกว่าบาทกินคนเดียวโอ้ไม่เอาดีกว่ากินเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมุ่งหน้านะคะไปจับจ่ายใช้สอยตามภาษานะคะคนเป็นหนี้บัตรเครดิตกันดีกว่าแต่น้องนโนบอกแม่หนูอยากกินไอติมตู้นี้จังเลยค่ะน้องนี้บอกว่าโอ้ยอยากกินเหมือนกันนะไม่เอาดีกว่าน้องนโนก็ทำการหยอดตังค์เรียบร้อยแล้วก็คีบขึ้นมาเลยอ่ะโอ้มันมีลูกเล่นนะมันทำให้เด็กเนี่ยอยากจะกินไงเพราะมันได้ครีบด้วยอ่ะอ่ะแล้วก็มาลุ้นกันว่าได้รสอะไรโอ้ได้รสสตรอเบอรี่หรอหรือรสอะไรก็ไม่รู้ว่าพี่โนบอกเออไม่ใช่รสที่หนูอยากกินแต่ว่ามันสุ่มจับอะลูกกินกินไปเถอะค่ะแล้วก็เดินทางเข้ามาในเซ็นทรัลนะคะมาซื้อชุดผ้าปูที่นอนเพิ่มอีกสามชุดค่ะพี่ที่เขาดูแลแผนกนี้เขาก็ดูแลบริการแนะนำดีมากๆนะคะเขาก็มีการสาธงสาธิตการใส่ปลอกผ้านวมด้วยนะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้มันต้องใส่ปลอกผ้านวมแบบนี้คือฉันมีอยู่แล้วแต่ฉันรู้สึกว่าเออมันยุ่งยากมากเลยอะมันต้องถอดไปซักแล้วก็เอามาใส่อะเออ ไม่เอาดีกว่าค่ะพี่เอาแบบว่าเป็นผ้านวมไปเลยอ่ะคือซักแม่งปั่นทั้งผืนไปเลยค่ะเขาก็เลยแนะนำเป็นยี่ห้อนี้ค่ะซึ่งเป็นยี่ห้อที่ฉันเนี่ยก็ใช้อยู่แล้วด้วยนะคะตอนนี้ก็ลดจัดโปรโมชั่นอยู่ประมาณชุดละ หกพัน กว่าบาทก็จัดไปสามชุดค่ะทุกคนอ่ะเสร็จแล้วน้องนันนี่หนูก็บอกแม่หนูขอไปเดินโซนซาริโอซาริใจก่อนได้ไหมคะจัดไปเลยลูกค่ะพอไปเดินซาริโอช็อปจ่ายตังค์เรียบร้อยก็เข้านี่ค่ะช็อปเสื้อผ้าร้านที่น้องนันนี่โนชอบมากเป็นแบรนด์ที่เขาชอบใส่นะคะอ่ะเลือกเลยลูกจะเอาแบบไหนส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อยืดนะคะเสื้อ crop กางเกงขาสั้นขายาวเสื้อแขนยาวเสื้อคลุมนะคะน้องนี่ก็จัดไปหนึ่งน้องโนจัดไปหนึ่งค่ะแล้วก็ยังไม่จบค่ะเดินดูอีกค่ะคือแม่ค่ะหนูก็อยากได้เพิ่มอ่ะซื้อสิคะอยากได้ก็ซื้อสิคะแล้วเสร็จแล้วนะคะก็เดินเข้ามาในช็อปค่ะเป็นอุปกรณ์กีฬาจะซื้อไปฝากหลานชายชอบเตะบอลแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูด้วยนะคะเราก็เลยจะจัดรองเท้านะคะถุงมือแล้วก็กระเป๋าให้นะคะเราก็จัดรองเท้ารุ่นนี้ไปเลยเขาบอกว่าอุ้ยเป็นสีใหม่มาแรงเพิ่งมาเลยนะคะอ๋อจัดไปสิคะแล้วก็ไปจัดถุงมือกระเป๋าให้เรียบร้อยจ่ายตังค์แล้วก็หิ้วของกลับบ้านกันดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวน้องสาวฉันเนี่ยนะกำลังจะขับรถจากดอนเมืองเนี่ยเพื่อมาหาฉันที่บ้านฉันจะพานางเนี่ยไปกินคงกินข้าวเมามอยนะคะก็จะพาไปหาคุณยายด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณยายเนี่ยจะจำหลานสาวคนนี้ได้ไหมเพราะโอ้โหเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่อ้อโตมาด้วยกันทีเดียวนะคะแล้วก็มาถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนสรุปนะคะจำได้บ้างไม่ได้บ้างคร่าวๆงงงวยไปหมดนะคะกำลังคิดได้ไหมได้ไหมสรุปจำได้นิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> แล้วก็ได้เวลาพานางนะคะมารับประทานอาหารค่ะอันนี้ก็คือน้องสาวฉันอีกคนและนี่ก็คือน้องสาวฉันโอ้ยน้องเยอะนะเนี่ยไม่เจอกันตั้งนานคิ้วบางเชียมึง <laughs> เราก็มาทานเฮือนลำพูนค่ะเป็นอาหารเหนือนะคะโอ้ยคลีนจ้ะคลีนจานเลยจ้ะวันนี้นะคะและนี่ก็คือหลานชายอีกคนนึงนะโอ้ลูกหลานเหลนหล่นเยอะเหลือเกินกูเนี่ยนะคะและนี่ก็หน้าตาอาหารที่เราสั่งมารับประทานกันอู้ไม่เจอกันนานมากเลยนะก็มาอัปเดตชีวิตนะคะเมื่อก่อนฉันกับนางเนี่ยโตมาด้วยกันเลยนะแล้วฉันเนี่ยนะคะก็ได้ความ support จากครอบครัวนางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินนะคะเสื้อผ้าของเล่นที่อยู่อาศัยนะคะนางพร้อม support ฉันตลอดทุกเรื่องตั้งแต่สมัยเด็กนะคะณวันนี้ฉันก็พร้อมที่จะ support นางกลับแล้วค่ะต้องขอบคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นลุงแดงหรือว่านางนะคะครอบครัวของนางมากๆเลยนะคะฉันยังจำไม่ลืมทุกวันนี้เลยว่าใครที่มีบุญคุณกับเราบ้างนะคะณวันหนึ่งเราสามารถตอบแทนบุญคุณได้ฉันไม่ลืมบุญคุณนี้แน่นอนค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็ได้เวลาส่งนางกลับบ้านนะคะพอกลับมาถึงนะคะอีพ่อเนี่ยก็มาทำขนมเยลลี่ให้น้องนาโนค่ะน้องนาโนเนี่ยติดคุณพ่อมากๆนะจ๊ะโอ้โหเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเขารักทนุถนอมลูกเขามาเนาะไปรับไปส่งทุกวันสอนการบ้านทำกับคงกับข้าวให้กินพาไปทงไปเที่ยวดูกันนะคะว่าฝีมืออีพ่อทำเยลลี่เนี่ยจะกินได้ไหมนะจ๊ะน้องนาโนเขาก็ยืนภูมิใจกับการทำขนมเยลลี่ของคุณพ่อเขามากยืนให้กำลังใจไม่ห่างเลยค่ะคุณพ่อเขาก็ทำไปแล้วก็อ่านวิธีทำไปนะคะเพราะกลัวลูกเนี่ยจะไม่ได้กินค่ะช่วยกันนะลูกนะแม่ก็ยืนถ่ายคลิปทำคอนเทนต์แบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะลูกโอเคค่ะได้เวลาตักใส่ถ้วยแล้วค่ะก็แบ่งเป็นสามถ้วยนะเพราะว่าอีแม่ไม่กินค่ะทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ตู้เย็นนะคะไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็สามารถเอาน้องมาตักกินได้เลยนะจ๊ะน้องนาโนก็รับอาสาเอาไปใส่ตู้เย็นค่ะ นี่ใส่ไปแล้วหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะ มาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างไปถือกันคนละถ้วยค่ะส่วนอีแม่ก็เหมือนเดิม <laughs> ยืนถ่ายคอนเทนต์ค่ะ ชีวิตติดรีวิวนั่นเองจ้า แล้วก็ได้เวลานะคะ เอามากินแล้วค่ะ มาดูรสชาติกันว่าจะเป็นยังไงดูจากหน้าพี่โนได้เลยแต่เชื่อฉันป่ะ ต้องอร่อยอยู่แล้วพ่อเขาทำ <laughs> อ่าตักอ้ำเข้าไปเป็นยังไงลูกอร่อยไหมเอออร่อยนั่นไงล่ะอร่อยอยู่แล้วพ่อเขาทำ